สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ เผลอแป๊บเดียวครับ เผลอแป๊บเดียวครับ โอ้ เวทีครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จวดอีหลีครับ ทีมงานเฮาครับ เออ เผลอแป๊บเดียวเวทีขึ้นด้านข้างจะเสร็จแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ โอ้ สุดยอดครับทีมงานเฮา พุ้นล่ะ มีฮอดน้ำหวานกินครับ นี่ครับ เพิ่นมาถมไว้นะครับ เพื่อบ่ให้ดินมันหล่มนะครับ บ่ให้รถติดนะครับ ป๊าด จวดจัด เร็วขนาดครับทีมงานเฮา มาอัปเดตเวทีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สุดยอดครับทีมงานเฮาครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ครับ ด้านข้าง อยู่หม่องเสานะครับของทีมงาน โอ้ สุดยอดครับ นี่ก็เรียกไม้แป้นครับ ไม้แป้น กำลังวางแป้น ภาษาไทยก็เรียกแป้นครับ ภาษาลาวก็เรียกแป้น กระดานนะครับ ภาษาไทย เว้าหยอกครับ <laughs> ภาษาลาวเรียกแป้น นี่ เสาทัดเฮา โอ้ เสาทัด ทัดหลังนะครับ ซิกเนเจอร์
มา มากินน้ำ น้ำกะปิแล้วก็ไป
ครับ
มาขึ้นมา โดเลย
โดอยู่พุ้นล่ะครับ
แม่ แข็งหลาย พากัน
พากันกินข้าวแล้วเตี๋ย
ยังเลย มาฮอดก็ลง
เบิ่งผู้สาวหลายบ่ พากันหลับนอนมาละ
<laughs> อยากมีอยู่แล้วผู้สาวอ่ะ อยากมีอยู่
คืนนี้แล้วเนี่ย คืนแฮงหลายเลย
โอ้โห
ลงว่าอยู่ว่านวนคร
ครับ โอ้
แฮงแฮงเลยไปไอ้เหี้ยก็รอนวนคร 21 อยู่ละ 21 ของสอง
ทีเด็ดเน้นวะน่ะ
เฮ้ย ยังเลย
ครับ ทีมงานน่ะ พักกินน้ำนะครับ กินน้ำกินท่านะครับ
แอดมินนอนได้แล้ว
เอา
แอดมินลุงยานอนได้แล้ว
ครับ นอนอยู่ครับ นอนมื้อละ2 ชั่วโมงพอ
กินบ่น้ำ
ครับ
แก้วละเศร้า
เกี่ยวละสาว
เอาบอกคอนไว้ค่ะ
แก้วละเศร้า แอดมินลุงปิยาตนายหลีมาเอาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวพี่เทเองก็ได้มา
เอาบ่
ครับ เอาเลยครับ
เอาเลย
เอาตัวกันเนี้ยชั่วโมงกว่าเนี่ย
เอาเลย เอาเลยนะครับ เดี๋ยว หันผมกินแบบพี่ๆแล้วจีบมาอิ่ม <laughs> ครับนี่เป็น หน้าเวทีก็จะหันมาประมาณนี้แหละครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์แบบเดียวกันครับ แต่ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะถอยหลังออกไปอีก เพราะว่าเขาจะได้สถานที่กว้างกว่าเก่านะครับ จุคนได้หลายกว่าเก่านะครับ ฮ้านนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ตั้งอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ ครับบรรยากาศประมาณนี้ โอ้สังกะสีเพิ่นตั้งหม้องเก่าแล้วครับจำได้เลยหม้องนี้แล้วเพิ่นตั้งครับ นี่ครับ โดยผู้จัดนะครับ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ หลายคนก็นอนพักผ่อนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ การทำงานนะครับของพี่ๆคอนวอยทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ ผ่านไปแล้วนะครับครึ่งชั่วโมง ด้านข้างโอ้เสร็จแล้วครับ เอา สายรัดสายหยังยึดแล้วครับฟังว่าเหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหลืออีกสั้นเดียวครับ แล้วก็ ทีมงานเราก็สินำด้านหลังเลย ด้านหลังก็จะเป็น11ห้องครับ434นะครับ11ห้อง ครับนั่นนี่มื้อนี้ก็น่าสิกว้างเติบอยู่ดอกครับ บรรยากาศภายในงานกว้าง กว้างกว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์มาอยู่ครับ เพราะว่า มารอบนั้นเพิ่นบ่ได้ตั้งสุดเด้อครับนี่ เพิ่นบ่ได้ตั้งไปชิด สระน้ำปานใด อันนี้เพิ่นเงียบไปพู้นครับ เงียบ ไปสระน้ำแล้วก็ สิได้ด้านหน้ากว้างกว่าเก่าครับ แล้วก็สิได้พื้นที่หลายกว่าเก่า จุคนได้หลายกว่าเก่า ครับ นี่ครับ ทีมสังกะสีนะครับ อยู่หม่องเซาของพี่แดนเซอร์ก็อยู่ประมาณนี้ครับ พักอยู่พุ้นแหน่ พักอยู่ในตลาดแหน่ครับ เพราะว่าตลาดเพิ่นให้ใช้ไฟฟรีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่หม่องใดมีหม่องให้เสียบไฟเสียบหยังครับ อย่างน้อยเราก็สิได้เสียบพัดลม ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ ประมาณนี้ เสียบพัดลมเสียบหยังนะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆ ครับ บรรยากาศครับ แลงนี้ เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ แลงนี้นะครับ อยู่ มื้อนี้เราแสดงอยู่ที่นะครับ ตลาดนวมิตร นวนครนะครับ คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันครับ เลยบิ๊กซีนะครับ มาบ่เกิน 500 เมตร จะอยู่ซ้ายมือนะครับ งาน จะอยู่หลังตลาดนะครับ เวทีเราจะตั้งอยู่หลังตลาดนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มปิดครับ 1 วัน 119 บาท 3 วัน 333 บาทนะครับ แล้วก็ 6 มื้อนะครับ 666 บาท 6 มื้อนี่เราสามารถเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ ตั้งแต่ 3 มื้อที่แล้ว สามารถเบิ่งย้อนหลังได้ครับ หรือว่าพี่น้องอยากเบิ่งมื้อเดียว ก็ซื้อมื้อนี้เบิ่งมื้อนี้มื้อเดียวก็ได้ครับ หรือมีมื้ออื่น ซื้อมื้ออื่นก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องซื้อ 3 มื้อ 333 บาท เบิ่งได้ 3 มื้อ เบิ่งมื้อนี้มื้ออื่น แล้วก็พี่น้องก็สิได้เบิ่งย้อนหลังของเมื่อวานนี้อีกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆ ไปนะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ